มาแล้วตามหัวข้อเรื่องนะคะพลตรีหลวงวิจิตรวาทการเล่าเรื่องนี้ไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์สากลโดยอ้างอิงถึงพงศาวดารแคว้นล้านช้างว่าด้วยเรื่องของเจ้าฟ้างุ้มกษัตริย์ผู้อื้อฉาวที่ไม่เคยเป็นสองรองใครในเรื่องผิดลูกผิดเมียคนอื่น นับว่าเป็นอีกเกร็ดตำนานเซ็กในราชสำนักที่น่าสนใจไม่น้อยนะคะแสดงว่าพลตรีหลวงวิจิตรวาทการต้องมีอะไรในใจแน่ๆในระหว่างการเขียนประวัติศาสตร์สากลนี้ เอาเป็นว่าเราลองตามท่านพลตรีไปเรื่อยๆดีกว่า ซึ่งหากย้อนกลับไปค้นเรื่องราวในพงศาวดารแคว้นล้านช้างที่บันทึกไว้กว่าห้าร้อยปีมาแล้วจะพบว่าเจ้าฟ้างุ้มคือสุดยอดแห่งบุรุษผู้มีจิตวิตถารบานบุรีเป็นที่สุด เพราะชอบเหลือเกินกับการแอบไปเล่นชู้กับเมียคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเมียของข้าราชบริพารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือชาวบ้านชาวเมือง ตามพงศาวดารแคว้นล้านช้างเล่าว่าเจ้าฟ้างุ้มเคยชุลมุนวุ่นรักเมียคนอื่นจนพระเจ้าแผ่นดินเขมรผู้มีศักดิ์เป็นพ่อตาต้องเรียกตัวไปอบรมบ่มนิสัยพร้อมทั้งให้เข้าโบสถ์สาบานต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ว่าจะไม่ประพฤติผิดในกามที่ไร้ศีลธรรมอีก มีหนำซ้ำยังประทานพระบางซึ่งเป็นพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์มาไว้เพื่อคอยเตือนใจว่าครั้งที่อยู่ในเขมรได้เคยสาบานในโบสถ์มาแล้ว แต่สุดท้ายความหวังของพ่อตาก็เปรียบเสมือนบัวแล้งน้ำ เพราะกลับมาถึงแล้วเจ้าฟ้างุ้มยังคงเหมือนเดิมนะคะ สร้างความเอื่อมระอาให้แก่ข้าราชบริพารทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดบรรดาข้าราชการขุนนางทั้งหลายจึงรวมตัวกันประกาศปลดเจ้าฟ้างุ้มออกจากราชสมบัติและบีบให้สละราชบัลลังก์ นอกจากนี้ยังเนรเทศพระองค์ออกไปจากแคว้นล้านช้างเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก สุดท้ายต้องออกไปทอดร่างลาโลกอยู่ที่เมืองน่านที่มีพระยาคำตันเป็นเจ้าครองเมืองอยู่ เหตุที่ร่ายยาวถึงตำนานเซ็กอันลือลั่นของเจ้าฟ้างุ้มเพราะอยากจะเอ่ยถึงเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งแห่งแคว้นล้านช้างที่มีพระนามว่าแก้วพิมพานั่นเอง เจ้าหญิงองค์นี้ทรงมีตำนานรักไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะระหว่างที่พระนางเรืองอำนาจนั้นได้สั่งปลดและปลงพระชนกษัตริย์แห่งแคว้นล้านช้างไปทั้งหมดเจ็ดพระองค์ แถมยังมีเฮกันแทบทุกพระองค์ด้วยนะคะและสุดท้ายทุกพระองค์ก็ทรงชะตาขาดเหมือนกันหมดคือพอพระนางแก้วพิมพาเริ่มเบื่อปุ๊บก็สั่งตัดหัวปั๊บ แต่ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมนะคะเจ้าหญิงแก้วพิมพาถึงมีนิสัยวิปริตเช่นนี้ นักประวัติศาสตร์ที่สนใจเรื่องราวของแคว้นล้านช้างส่วนใหญ่ ต่างลงความเห็นว่าพระนางอาจจะได้กรรมพันธุ์รักมาจากเจ้าฟ้างุ้มผู้เป็นปู่เพราะเธอเป็นธิดาของพระยาสามเสนไทยพระโอรสของเจ้าฟ้างุ้มผู้ครองราชย์แทนพระบิดาที่ถูกเนรเทศโดยข้าราชบริพารนั่นเอง เจ้าหญิงแก้วพิมพามีพี่น้องหลายคนทั้งชายหญิง แต่ที่สำคัญสำคัญและมีบทบาทในทางการเมืองของแคว้นล้านช้างในกาลต่อมา มีอยู่สามพระองค์คือ อนุชา มโนรา สุภัทรานะคะ หลังจากพระราชบิดาสิ้นพระชนม์ลงแล้ว ราชสมบัติก็ตกเป็นของท้าวล้านคำแดง หนึ่งในพระเชษฐาของเจ้าหญิงแก้วพิมพา แต่ปรากฏว่าท้าวล้านคำแดงครองราชย์ได้ถึงสิบปีก็สิ้นพระชนม์อย่างมีเงื่อนงำ ในขณะที่เจ้าหญิงแก้วพิมพากลับเรืองอำนาจในราชสำนักล้านช้างสูงสุด แต่เรืองอยู่หลังม่านนะคะ จะว่าไปแล้วในประวัติศาสตร์ของชนชาติแถบนี้ มีผู้หญิงอยู่ไม่กี่คนที่ก้าวขึ้นมาเรืองอำนาจที่ในยุคแรกๆก็นั่งหลังม่านนะคะ แต่พอนานเข้าก็ก้าวขึ้นมาเขย่าบัลลังก์ครองอาณาจักรเสียเอง ที่สำคัญมักจะพาอาณาจักรล่มจมไปด้วย คือตัวเองตายไม่ว่าพาประเทศชาติประชาชีป่นปี้ไปด้วย นับเป็นความซวยของไพร่ฟ้าประชาชีในดินแดนนั้นจริงๆ เท่าที่อ่านประสบพบเจอมามีบ้างบางองค์เหมือนกันที่โหดโหด ถ้าเมืองจีนก็ต้องพระนางซูสีไทเฮานะคะ ถ้าว่ากันใกล้ๆบ้านเราที่แอบย่องมาเผากรุงศรีอยุธยาสองครั้งสองครา คือพม่าก็ต้องพระนางสุพยรัตน์ สองนางพญาของสองยุคสมัยนี้ก็ไม่เคยปราณีใครเหมือนกันนะคะ เอาล่ะ ในเมื่อเอ่ยพระนามทั้งสองพระองค์มาแล้ว หลายคนคงอยากรู้ว่าโหดขนาดไหน ตามมาสิคะ เดี๋ยวแบมจะเล่าให้ฟัง สำหรับพระนางซูสีไทเฮานามเดิมว่าเยโฮนาลา เป็นลูกสาวของนายกองธงนามว่าฮวยเจง ซึ่งเป็นหน่วยรบหนึ่งในแปดหน่วยกำลังรบหลักของแผ่นดินราชวงศ์เชง และต่อมานางได้เป็นพระสนมของพระเจ้าเชียนฟง หนังสือบางเล่มเรียกพระเจ้าเซียนฟงนะคะ และสะสมบารมีรวมไปถึงความเหี้ยมโหดที่เพียบพร้อมด้วยเล่ห์เพทุบาย จนได้ครองอำนาจหลังม่านไม้ไผ่ ก่อนที่เมืองจีนจะเสียดินแดนให้ชนตะวันตกในรัชสมัยของจักรพรรดิปู่ยี่ กษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์แมนจูที่ได้ครองแผ่นดินจีน และเป็นกษัตริย์ที่พระนางซูสีไทเฮาโปรดเกล้าให้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ในส่วนของตำนานอื้อฉาวข่าวรักของนางพญาหงส์ที่อยู่เหนือมังกรนามว่านางพญาซูสีไทเฮานั้น ปรากฏอยู่กันมากมายนะคะ เขียนกันให้เปรอะไปหมด คนรุ่นหลังๆเองก็จนด้วยเกล้า เพราะไม่รู้ว่าพระนางทรงทำเปรอะเอง หรือว่านักเขียนงานแนวประวัติศาสตร์มาทำให้พระนางเปรอะ แต่ที่แน่ๆ วีรกรรมของพระนางกับเหล่าขันทีเทียม ก็คือตามกฎมนเทียนบานแล้วนะคะ ผู้ชายที่รับใช้ในวังต้องห้ามจะต้องถูกตอนให้ทวนทองหมดสภาพเป็นมะเขือเผา ด้วยการตัดลูกอัณฑะออกทั้งสองข้าง อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นการหั่นทวนทองเหมือนกับหั่นแป้งทำปาต้องโกะนะคะ แต่ปรากฏว่ามีขันทีจำนวนไม่น้อยที่ใช้วิธีซิกแซกหลบเข้าไปเป็นขันทีเทียมทองคำในวังต้องห้าม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือลิเลียนหยีที่ต้องมากลายเป็นชายบำเรอให้พระนางนั่นเองนะคะ และเป็นหนึ่งในกลุ่มขันทีจอมโหดที่มีอำนาจมากในสมัยนั้น แน่นอนพวกเขาคือเครื่องจักรสังหารที่ปลิดชีพผู้ขวางทางอำนาจของพระนางซูสีไทเฮามามากมายนับไม่ถ้วน ตั้งแต่เชื้อพระวงศ์ขุนนางรวมไปถึงไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน แต่ตัวของพระนางซูสีไทเฮาเอง ในห้วงลมหายใจสุดท้ายก็รู้ซึ้งถึงความผิดพลาดที่ตนเองและกลุ่มขันทีกระทำกับบ้านเมืองเมื่อครั้งเรืองอำนาจ พระนางจึงมีพระบรมราชโองการครั้งสุดท้ายว่า ใครจะมาเป็นใหญ่ในแผ่นดินก็ดี จงอย่าไว้ใจพวกขันทีและอยากให้ผู้หญิงได้อำนาจในบ้านเมืองเด็ดขาด ในหนังสือนางพญาเม่งจู ฉบับพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่เสถียรธรรมรังสีแปลและเรียบเรียงมาจากหนังสือของชาวตะวันตกหลายเล่ม ระบุไว้ว่า ชั่วโมงต่อมาเมื่อนางพญาจวนจะสิ้นลมหายใจ พวกขุนนางข้างพระที่ทูลถามเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะรับสั่งว่ากระไรต่อไปอีก นางพญาทรงฟังรู้เรื่องนิ่งไปสักครู่ ก็ดำรัสออกมาแผ่วเบา ย้ำข้อความในพระบรมราชโองการข้อหนึ่ง คือ ไม่ให้เอาผู้หญิงมามีอำนาจในบ้านเมือง และไม่ยอมให้พวกขันทีมายุ่งในกิจการของแผ่นดิน มีรับสั่งว่าสมัยแผ่นดินก่อนๆมา พวกขันทีและพวกผู้หญิงพากันทำลายราชบัลลังก์เสียเป็นอันมาก นางพญาเม่งจู หรือพระนางซูสีไทเฮาสิ้นพระชนม์ในวัย เจ็ดสิบสาม ชันษา และเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงเศษของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากนั้นไม่นานนะคะ อาณาจักรมังกรก็ถึงกาลอวสาน เสียดินแดนให้กับกองทัพอังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา และต้องอยู่ในวังวนของการแข่งแย่งอำนาจยาวนานหลายปี จนในที่สุดก็กลายเป็นดินแดนที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ไปตราบจนถึงทุกวันนี้ ส่วนจักรพรรดิปูยี่ กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชสำนักแมนจูที่ปกครองดินแดนนี้มายาวนานก็ถูกพรรคคอมมิวนิสต์ถอดพระอิสริยยศกลายเป็นสามัญชนพลเมืองจีนธรรมดา และลาโลกไปอย่างเงียบๆ ส่วนเรื่องราวของพระนางสุพยรัตน์แห่งราชวงศ์พม่านั้น ถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องพม่าเสียเมืองของบรมครู หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็จะซาบซึ้งถึงความโหดร้ายของพระมเหสีของกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งพม่าได้เป็นอย่างดีนะคะ ท่านคึกฤทธิ์นำเรื่องอื้อฉาวนี้มาเขียนลงในหนังสือพิมพ์รายวันสยามรัฐรายวัน เป็นตอนๆราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มก่อนจะรวมเล่มออกมาในชื่อ พม่าเสียเมือง การเขียนเรื่องนี้หม่อมคึกฤทธิ์ได้หยิบเอาเกร็ดประวัติศาสตร์ช่วงสุดท้ายของราชวงศ์พม่า คือยุคของพระเจ้าสีป้อมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะคะ โดยหม่อมคึกฤทธิ์อ้างว่าเป็นการเก็บความมาจากบันทึกของชาวอังกฤษ และจากจดหมายเหตุคณะทูตอังกฤษนั่นเอง แต่ท่านไม่ได้ระบุถึงที่มาของเอกสารว่านำมาจากที่ไหน ใครเขียน ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลย เพราะทำให้ตามอ่านต่อจากต้นฉบับลำบากนะคะ แต่เท่าที่อ่านเรื่องราวต่างๆในพม่าเสียเมืองจบแล้ว ยอมรับว่าความโหดเหี้ยมนั้นมีมาตั้งแต่ครั้งที่พระเจ้ามินดุง ผู้เป็นพระราชบิดาของพระเจ้าสีป้อ หรือทีบ่อของราช เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงสร้างเมืองมันทะเลนั้น ต้องเอาคนเป็นๆมาฝังถึง ห้าสิบสอง คน ฝังตามประตูเมืองประตูละสามคน สิบสอง ประตูก็เป็น สามสิบหก คน ตามมุมเมืองอีกมุมละคน ประตูพระราชวังและสี่มุมกำแพงพระราชวังก็ต้องฝังคนอีก และเฉพาะใต้พระที่นั่งสิงหาสน์อันเป็นพระที่นั่งในท้องพระโรงสำหรับเสด็จออกขุนนางก็ต้องฝังคนถึงสี่คนเลยนะคะ นั่นเป็นความโหดเหี้ยมที่แนบแน่นอยู่กับความเชื่อในเรื่องของการสร้างเมืองใหม่ที่ต้องมีการสังเวยในสมัยพ่อผัว แต่ในยุคที่พระนางเรืองอำนาจนั้น พระนางทรงเหี้ยมแบบไม่ติดเบรกเลยจริงๆนะคะ เพราะทรงเก็บบรรดาเชื้อพระวงศ์และขุนนางที่ขวางพระกันพระเนตรไปมากมาย ดังเนื้อความในพม่าเสียเมืองตอนหนึ่งที่ว่า พอได้เวลาพระเจ้าสีป้อและพระนางสุพยรัตน์ก็เสด็จลงทอดพระเนตรละคร ปี่พาทย์ก็โหมโรง เสียงฆ้องกลองของปี่พาทย์ดังกึกก้องไปทั่ว กลบเสียงอื่นมิให้เล็ดลอดเข้ามาถึงพระกันของพระเจ้าสีป้อได้ เสียงที่พระนางสุพยรัตน์ต้องการจะกลบเสียงนั้นก็คือเสียงของคนที่กำลังถูกฆ่า ละครที่มาเล่นในวันนั้น พระนางสุพยรัตน์สั่งให้หาละครนอก เพราะมีตลกโปกฮาส่งเสียงโด่งดังได้มาก ขณะที่ละครเล่นนะคะ พระนางก็เร่งให้ปี่พาทย์ตีดังขึ้น ตรัสสั่งให้คนร้อง ร้องให้ดังขึ้น ให้เล่นตลกให้ดังขึ้น และทรงพระสลวนดังๆ ชักนำคนดูจำนวนมากนั้นให้ฮาติดต่อกันไม่ขาดระยะ พระนางสุพยรัตน์ได้ขึ้นเป็นพระมเหสีเพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่คนทั้งหลายก็รู้แล้วว่าตนไม่อาจขัดพระราชประสงค์ของพระนางได้ เสียงที่โรงละครในวังนั้นจึงดังกึกก้องประดุจฟ้าจะถล่มทลาย แต่บางครั้งก็มีเสียงหวีดร้องดังมาแต่ไกลนะคะ พระเจ้าสีป้อหันพระพักตร์ไปมองทางต้นเสียง พระนางสุพยรัตน์ก็หันไปถลึงพระเนตรกับปี่พาทย์ ทันใดนั้นคนกลองก็รัวกลอง คนฉาบก็ล่อฉาบ เสียงหวีดร้องนั้นก็เลือนลางไป นางพนักงานข้างในที่คอยเฝ้าอยู่ ก็รินน้ำจันทร์ใส่ถ้วยทองถึงพระราชหัตถ์พระเจ้าสีป้อ นอกจากจะทรงเก็บโจทย์ทางการเมืองด้วยการเอาละครนอกมากลบเสียงทุบด้วยท่อนจันทร์แล้ว พระนางสุพยรัตน์ทรงวางแผนที่จะปลิดชีพพระนางสุภคยี พระอัครมเหสีของพระเจ้าสีป้อ ทั้งๆที่เป็นสมเด็จพระพี่นางของพระองค์เอง ด้วยการเท็จทูลพระเจ้าสีป้อว่า พระนางสุภคยีกำลังทำเสน่หยาแฝดให้พระเจ้าสีป้อหลงไหล เป็นเหตุให้ต้องมีการไต่สวนและลงโทษอย่างไม่เป็นธรรม บรรดาข้าราชบริพารที่ติดตามพระนางสุภัคยีถูกสั่งขังจนตรอมใจตายไปเยอะนะคะ ส่วนพระนางสุภัคยีทรงขอออกบวชถือศีล แต่สุดท้ายพระนางสุพยรัตน์ก็ส่งคนไปวางยาพิษจนสิ้นพระชนม์จนได้ แต่ในที่สุดวาระสุดท้ายของพระนางสุพยรัตน์ก็มาถึง แต่เป็นการมาถึงที่สร้างความอาดุลไปทั่วทั้งแผ่นดิน เพราะนั่นคือการยกกองทัพเข้ามาของทหารอังกฤษ ซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้เขียนบรรยายฉากที่เป็นวินาทีที่พระนางสุพยรัตน์เห็นกองทัพอังกฤษ ซึ่งนั่นมันหมายถึงวินาทีแห่งการล่มสลายของราชวงศ์พม่าได้อย่างงดงามและแสนจะคลาสสิกยิ่ง เมื่อพระนางทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำอิยาวดีจากยอดหอคอยนั้น ภาพที่ปรากฏขึ้นแก่พระเนตรก็คือ เรือรบและแพขนานของอังกฤษกำลังแล่นเข้าเทียบท่าหน้ากรุงมันทะเล ความจริงก็ปรากฏขึ้นอย่างไม่มีที่จะต้องสงสัยได้อีกต่อไป พระนางสุพยรัตน์หันพระพักตร์กลับและเสด็จลงมาจากหอคอยทันที ข้าหลวงตามเสด็จห่างๆ เมื่อเสด็จลงมาถึงพื้นแผ่นดินแล้ว ความจริงที่เข้ามาทำลายโมหะแห่งพระนางสุพยรัตน์ก็ท่วมท้นพระราชหฤทัย ทรงร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง แล้วก็ทิ้งพระองค์ลงกับพื้นดิน และทรงกันแสงทุบพระอุระอยู่ณที่นั้น พร้อมกับทรงปริเวทนาว่าพระองค์เองที่เป็นต้นเหตุที่นำพาความวินาศล่มจมมาสู่พระสวามีและกรุงอังวะ เพียงครู่เดียว พระนางสุพยรัตน์ก็ได้สติส่งลุกขึ้นยืนและจับพระเกศาให้เรียบร้อยเข้าที่ แล้วเสด็จอย่างพระนางภรรยากลับไปยังพระราชมณเฑียร ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งเดียวที่พระนางสุพยรัตน์ทรงแสดงโทมนัสให้ปรากฏแก่สายตาผู้อื่น หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พระเจ้าสีป้อทรงเสด็จลี้ภัยทางการเมืองเป็นกษัตริย์พลัดถิ่นไปพำนับอย่างประเทศอินเดีย เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นวันที่พม่าเสียเมืองให้อังกฤษนะคะ ต่อมาพระเจ้าสีป้อทรงเสด็จสวรรคตในอินเดีย ส่วนพระนางสุพยรัตน์กลับไปสิ้นพระชนม์ที่กรุงย่างกุ้ง นี่คือตัวอย่างความโหดเหี้ยมของสตรีเมื่อขึ้นครองอำนาจ จากภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้แล้วเราคิดตามนะคะ ทั้งสองตัวอย่างสั้นๆจากสองแผ่นดินต่างกาลเวลาต่างยุคสมัย แต่ลงเอยด้วยความล่มสลายของอาณาจักร เรากลับมาที่เรื่องราวของพระนางแก้วพิมพาแห่งอาณาจักรล้านช้างกันดีกว่านะคะ หลังจากที่ท้าวล้านคำแดงเสด็จสวรรคตแบบมีเงื่อนงำแล้ว พระนางแก้วพิมพาก็ทรงโปรดให้ท้าวพรหมทัตพระราชโอรสของท้าวล้านคำแดงขึ้นครองราชย์ แต่เรื่องอำนาจได้สิบเดือนก็ทรงม้วนเสื่อเดินทางกลับบ้านเก่า เพราะเจ้าหญิงแก้วพิมพาบัญชาให้ทีมล่าสังหารไปอุ้มมาเค้นคอกดน้ำสิ้นพระชนม์ที่ปากน้ำคาน เมื่อปลิดชีพพระภาติยะแล้ว พระนางแก้วพิมพาก็ส่งท้าวคำเต็ม หรือพญาปากห้วยหลวง พระเชษฐาอีกพระองค์ขึ้นครองนคร นางได้ห้าเดือนก็ถูกปลดนะคะ จากนั้นเจ้าหญิงแก้วพิมพาก็ส่งท้าวใสพระอนุชาขึ้นนั่งบัลลังก์แต่อยู่เพียงหกเดือนท้าวใสทรงบรรทมไม่หลับกระสับกระส่ายพลิกไปพลิกมาหลายตลบเพราะกลัวถูกปลด เลยหาทางออกให้ตัวเองด้วยการผูกคอตาย เจ้าหญิงจึงวางหมากใหม่ส่งพระยาไคโอรสท้าวล้านคำแดงขึ้นครองราชย์ปรากฏว่านั่งบัลลังก์ได้นานกว่าใครคือสามปีนะคะต่อมาก็ถูกเด็ดชีพ และเจ้าหญิงก็ส่งท้าวกองแก้วโอรสพระยาสามเสนไทยพี่น้องต่างมารดาขึ้นนั่งบัลลังก์อยู่ได้เจ็ดเดือนก็ถูกปลงพระชนอีก ถัดมาอีกไม่นานคราวนี้เป็นเคราะห์ของโอรสท้าวล้านคำแดงแต่ไม่ปรากฏชื่อในพงศาวดารแคว้นล้านช้างนะคะทราบเพียงว่าเป็นหลานของเจ้าหญิงแก้วพิมพานางได้หกเดือนก็ลาโลกเช่นกัน ขณะที่เรียกว่าแอบลงเรือหนีนะคะเจ้าหญิงแก้วพิมพาซึ่งมีหูตามากมายก็ส่งคนไปตามฆ่าล่าวิญญาณถึงในเรือ สำหรับกษัตริย์องค์สุดท้ายที่ครองราชย์ตามบัญชาของเจ้าหญิงแก้วพิมพาคือท้าวคำเกิดลูกนางทาสที่เจ้าหญิงโปรดปรานมากของราชย์สามปีกลับเป็นลมตายกระทันหัน และนั่นคือปฏิบัติการล่าสังหารอันโหดเหี้ยมและล่าสวาทที่วาบหวิวหัวใจ ที่มีเจ้าหญิงแก้วพิมพาหรือในพงศาวดารแคว้นล้านช้างที่ท่านนายพลตรีหลวงวิจิตรวาทการใช้อ้างอิงและเราเอามาอ้างต่อเรียกว่าพระมหาเทวี เป็นผู้กุมอำนาจชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น แต่สุดท้ายเจ้าหญิงผู้เหี้ยมโหดก็ลาโลกไปด้วยกรรมตามสนองนะคะเพราะในที่สุดข้าราชบริพารและขุนนางได้ร่วมกันจับพระนางไปฆ่าแล้วทิ้งศพให้แล้งถึง ไม่ยอมจัดพระราชพิธีให้สมเกียรติในวัยเพียงห้าสิบชันษาเท่านั้น สำหรับตำนานเซ็กของมหาเทวีองค์นี้ตามพงศาวดารแคว้นล้านช้างบันทึกไว้ชัดเจนว่าท้าวคำเกิดนั้นมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับพระมหาเทวีแน่นอนส่วนองค์อื่นๆอีกหกนั้นไม่แน่ใจว่าเสร็จสมอารมณ์หมายถึงปลายทางวิมานฉิมพลีกับพระนางหรือเปล่า แต่นักประวัติศาสตร์รุ่นหลังๆต่างสรุปกันว่าดูตามรูปการแล้วไม่น่าพ้นกรงเล็บสวัสดของพระนางไปได้ เพราะถึงแม้ว่าบางองค์จะมีศักดิ์เป็นพี่น้องหรือว่าเป็นหลานก็ตามที ซึ่งในประเด็นของมหาเทวีองค์นี้ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการเคยเขียนในเชิงวิเคราะห์ถึงอุปนิสัยเอาไว้ในหนังสืองานค้นคว้าเรื่องเชื้อชาติไทย ความตอนหนึ่งมีอยู่ว่า อะไรเป็นเหตุแห่งความโหดร้ายถึงปานนั้นยังไม่พบหลักฐานที่จะอธิบายได้เจ้าหญิงแก้วพิมพาพระชนสักเท่าใดในเวลาที่ทำโหดร้ายอย่างนั้น พอมีทางทราบบ้างสังเกตถ้อยคำที่ใช้ในพงศาวดารทำให้ทราบว่าเจ้าหญิงแก้วพิมพาอ่อนกว่าท้าวล้านคำแดงแต่แก่กว่าท้าวคำเต็ม จึงควรเข้าใจว่าเจ้าหญิงแก้วพิมพาอ่อนกว่าท้าวล้านคำแดงไม่นานนักท้าวล้านคำแดงสิ้นพระชนเมื่ออายุห้าสิบสองจึงน่าเชื่อว่าในยุคที่เจ้าหญิงแก้วพิมพาทำความโหดร้ายนี้ต้องมีพระชนอยู่ในเรือนห้าสิบชันษาแล้ว เจ้าหญิงได้อิทธิพลมาได้อย่างไร ข้อสังเกตมีอยู่อันเดียวคือ พงศาวดารล้านช้างเรียกเจ้าหญิงแก้วพิมพาว่าพระมหาเทวี เราเคยพบตำแหน่งพระมหาเทวีในประวัติศาสตร์ล้านนา เป็นราชธิดาองค์ใหญ่ของพระมหากษัตริย์ล้านนา พระนามเดิมว่าจิรประภา เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ในที่สุดก็ขึ้นครองเมืองเชียงใหม่เอง วิธีการของล้านช้างกับล้านนา คล้ายคลึงกันจึงทำให้สงสัยว่า เจ้าหญิงแก้วพิมพาอาจจะเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในเวลานั้น พงศาวดารล้านช้างจึงเรียกพระมหาเทวี และบางทีจะเป็นด้วยเหตุผลนี้ พงศาวดารหลวงพระบางจึงไม่จดบันทึกพระนามกษัตริย์ผู้ครองล้านช้างในระยะเวลาสั้นๆ ลงทำเนียบกษัตริย์ล้านช้าง เพราะถือว่าผู้มีอำนาจแท้จริงในล้านช้างไม่ใช่กษัตริย์เจ็ดพระองค์นั้น แต่อำนาจปกครองอยู่ในมือของเจ้าหญิงแก้วพิมพาทั้งหมด นั่นเป็นมุมมองของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการนะคะ ผิดถูกคลาดเคลื่อนไปหรือไม่อย่างไร คงจะขออนุญาตสงวนสิทธิ์ไม่ออกความคิดเห็นนะคะ ส่วนใครจะเห็นพิรุธอะไรหรือไม่ ก็ตามแต่ที่ใจจะสะดวกคิด แต่เท่าที่ทราบ ต่อมานายแพทย์วิบูลย์วิจิตรวาทการ ทายาทของท่านก็นำมุมมองของท่านมาอ้างอิงอยู่บ่อยครั้งในงานเขียนของคุณหมอเอง ว่าไปแล้วในพงศาวดารแคว้นลานนา พงศาวดารแคว้นล้านช้าง มักพบเรื่องราวของพ่อสมสู่กับลูก พี่กับน้อง หลานกับน้า ว่ากันให้เปรอะไปหมดนะคะ มีทั้งเปิดเผยและปิดบังซ่อนเร้น บันทึกกันไว้ในรูปแบบของนิทานโบราณ เช่น ความตอนหนึ่งจากพงศาวดารแคว้นล้านช้างบันทึกไว้ว่า ยังมีพระยายักษ์ตนหนึ่งชื่อว่านันทา เมียชื่อพระมหาเทวี ลูกชื่อนางกางลี เขาเจ้าผัวนางตายก่อนเมีย จึงไปเป็นพระยาอินทปัตเกิดลูกชื่อเจ้าพุทธเสน มาเอานางกางรีเป็นเมีย มีลูกชายชื่อว่าท้าวพีซี มีลูกหญิงชื่อนางพิสัย เขาเจ้าเอากันเป็นผัวเมีย มีลูกชายคนหนึ่งชื่ออ้ายชะเลิกเอิก ลูกหญิงชื่อเอื้อยปลื้มฟ้า เขาเจ้าพี่น้องเอากันเป็นผัวเมีย จึงมีลูกชายชื่ออ้ายเจดไห มีลูกหญิงคนหนึ่งชื่อนางกล้าวใหญ่ ปากกว้างหูรี เขาเจ้าเอากันเป็นผัวเมียกัน เขาฝูงนั้นหากเป็นวงศานันทมหาเทวี แต่นางกลางหูรีมาแล เขาฝูงนั้นชิบหายไปแล้ว แต่เข้าใจนะคะว่าบางครั้งบางตอนอาจจะมีเรื่องจริงที่อื้อฉาวข่าวโลกี และมันคงน่าบัดสีไม่ใช่น้อย คนเขียนพงศาวดารเลยใช้กุศโลบาย แปลงเรื่องจริงที่ข่าวคลุ้งให้เป็นตำนานคล้ายนิทาน หรือมุกปาฐะเสียก็มาก สงสัยคงจะทำใจรับความจริงไม่ได้ว่าเรื่องมั่วสวาทมันอาละวาดครอบงำจิตใจคนเรามาตั้งแต่โบราณกาล และนี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่ก้าวขึ้นมาเรืองอำนาจท่ามกลางเรื่องฉาวโลกีและข่าวเลือดคลุ้งในราชสำนักนะคะ ถ้าทุกคนชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้แบมด้วยนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนรับฟังกันจนจบอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ